สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมเตอร์ใน TechLifeNow นะฮะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง poco F4 GT กับสิ่งที่ผมชอบและไม่ชอบกับตัวนี้กันนะครับผมผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมใช้งานมาประมาณ สาม อาทิตย์แล้วนะครับผมจนถึงวันนี้นะที่อัดคลิปนะครับผมในการใช้งานเนี่ยผมมีการทำ test เกมไปแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่มุมขวาบนเดี๋ยวมันน่าจะเด้งขึ้นมานะครับผมก็สามารถไปดูได้ตามเกมที่ผมจะ list ไปเลยนะครับผมมันจะมีเป็นแบบเลื่อนได้เป็นแบบตามเวลาว่าอันนี้เกมนี้นะครับผมก็ลองไปเลื่อนกันดูสำหรับคนที่อยากจะดูเกมจริงๆจังผมจะ test แยกไว้นะครับผมแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงสิ่งที่ผมชอบและไม่ชอบกันหลังจากที่ผมใช้งานอย่างที่บอกไปสามอาทิตย์ผ่านไปผมชอบไม่ชอบอะไรบ้างคลิปนี้ผมมีคำตอบให้แน่นอนนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมฝากกันสักเล็กน้อยนะครับกด subscribe กันไว้หน่อยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าในส่วนที่ชอบนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูสเปคคร่าวๆของ poco F4 GT กันก่อนว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะฮะสำหรับสเปคคร่าวๆของ poco F4 GT จะให้ขนาดหน้าจอมาที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate สี่ร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ การแสดงขอบเขตสีเนี่ยอยู่ที่ สิบ บิต เอช ดี อาร์ เท็น Plus สำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้จะใช้เป็น Snapdragon แปด เจน หนึ่ง ตัวท็อปณเวลานี้เลยนะครับ แรมที่ให้มาเนี่ยจะเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า สิบสอง กิกะไบต์ หน่วยความจำจะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สำหรับกล้องหลังเนี่ยจะให้มาที่ หกสิบสี่ เมกะพิกเซล เป็นกล้องหลัก Ultra Wide แปด เมกะพิกเซล และกล้อง macro ที่ สอง เมกะพิกเซล นะครับสำหรับกล้องหน้าเนี่ยจะให้ความละเอียดมาที่ ยี่สิบ เมกะพิกเซล นั่นเองสำหรับลำโพงของ poco F4 GT เนี่ยจะให้มาถึง สี่ ตัวเลยด้วยกันนะครับและขนาดของแบตเตอรี่เนี่ยจะให้มาที่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับเรื่องแรกที่ชอบเลยก็คือในเรื่องของการดีไซน์ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นมือถือที่มีความดีไซน์เป็นแบบธรรมดาทั่วๆไปนะครับแต่ว่าก็ยังมีความเกมมิ่งใส่เข้ามาให้อยู่มันก็เลยมีความเป็นเกมมิ่งที่มีความเรียบหรูเล็กๆน้อยๆผสมกันนั่นเองนะฮะโดยในการสัมผัสเนี่ยเนื่องจากว่าตัวเครื่องมีเฟรมที่เป็นแบบอลูมิเนียมก็เพิ่มความแข็งแรงและการจับถือได้เป็นอย่างดีนะครับอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในเรื่องของดีไซน์นั่นก็คือปุ่มเสริม แอล อาร์ นะครับตรงนี้เนี่ยทำให้การเล่นเกมเนี่ยง่ายขึ้นมากๆโดยเฉพาะเกมที่เป็นแบบสไตล์ เอฟ พี เอส ต่างๆเราจะได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้มากๆเลยในการกดปุ่มที่สั่งงานเกมต่างๆบางครั้งเนี่ยเราอาจจะกดไม่ทันหรือว่าอยู่ในจุดที่กดค่อนข้างยากการที่มีปุ่มเสริมตรงนี้เนี่ยทำให้การกดง่ายขึ้นและได้จังหวะการเล่นเกมที่ดีกว่าการเล่นเกมแบบทั่วๆไปนะครับเรื่องที่สองที่ชอบมากๆก็คือจอเนี่ยเกือบจะเจ็ดนิ้วแล้วนะครับในส่วนของตัวนี้ถึงแม้จะเป็นความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี แต่ก็เป็นจอที่ชัดและสีสดมากๆตัวหนึ่งเลยตัวนี้มาพร้อมกับจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์และ Touch Sampling Rate ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ด้วยรองรับขอบเขตสีที่ สิบ บิต รวมถึง เอช ดี อาร์ เท็น Plus ทำให้การใช้งานเนี่ยเรียกว่าการแสดงผลทุกๆแบบสามารถรองรับได้หมดเลยสำหรับ poco F4 GT ตัวนี้ฮะถัดมาเลยก็คือในเรื่องของระบบการชาร์จ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์และการระบายความร้อนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมได้ใช้ทุกๆวันแบบจริงๆเพราะว่าการใช้งาน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ตรงนี้เนี่ยทำให้การชาร์จเสียเวลาน้อยลงมากๆแบต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวางไว้เฉยๆ สิบเจ็ด นาทีก็เต็มแล้วถือว่าไวมากๆเลยนะครับในส่วนนี้มันทำให้เราใช้เวลาได้คุ้มค่าขึ้นกับ สิบเจ็ด นาทีที่เสียไปเพราะว่าเรารอเพียงแค่แป๊บเดียวแล้วเราก็สามารถใช้งานต่อเนื่องได้เลยนอกจากนั้นแล้วยังมีระบบระบายความร้อน Liquid Cool สามจุดศูนย์ ที่มาช่วยให้การใช้งานในส่วนของการทำงานต่างๆเนี่ยระบายความร้อนได้เร็วเช่นการเล่นเกมเราพักแป๊บเดียวเนี่ยความร้อนก็จะหายไปภายใน สามถึงสี่ นาทีแล้วซึ่งถือว่าทำได้ไวมากๆนะครับหรือว่าจะเป็นขนาดตอนชาร์จ หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบ วัตต์ ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้การระบายความร้อนเนี่ยเร็วขึ้นด้วยนะครับผมเพราะว่าการชาร์จ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เนี่ยก็จะมีความร้อนที่เพิ่มสูงขึ้นมาก การที่มีการระบายความร้อนแบบนี้เนี่ยก็ช่วยทำให้เครื่องเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไปนั่นเองนะฮะและสุดท้ายกับเรื่องของลำโพง ตัวนี้ให้ลำโพงมาถึง สี่ ตัวด้วยกันนะครับโดยตำแหน่งของลำโพงเนี่ยเรียกว่าวางอยู่ในจุดที่ผมไม่ขัดใจเลยแม้แต่น้อยตำแหน่งที่เขาวางไว้เนี่ยอยู่ที่ด้านขวาบนและด้านขวาล่างนะครับทำให้การจับถือเนี่ยเวลาเราเล่นเกมเนี่ยจะไม่มีอาการมือไปบังลำโพงแต่อย่างใดเลย ตรงนี้ก็ทำให้การใช้งานเนี่ยทำได้สะดวกและใช้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับจุดนี้เลยเป็นอีกจุดที่ผมค่อนข้างประทับใจมากๆรวมถึงเสียงลำโพงเนี่ยค่อนข้างกระหึ่มมากๆเลย แล้วก็มีมิติมีเบสที่ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับทีนี้มาถึงจุดที่ผมไม่ชอบกันบ้าง ก็คงมีเพียงแค่เรื่องเดียวนะครับนั่นก็คือในเรื่องของซอฟต์แวร์ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากมือถือค่อนข้างเปิดมาใหม่ ก็ยังจะต้องรอการอัปเดตในหลาย ๆ ส่วนอยู่ มันก็ยังจะมีปัญหาในส่วนของบั๊กหลาย ๆ จุดในส่วนของ เอ็ม ไอ ยู ไอ รวมถึงการตั้งค่าบางจุดที่ไม่สามารถปิดได้เหมือนก่อนกับ MIUI สิบสอง ตัวนี้นะครับ เช่น ในส่วนของหน้าต่างการปิดแอป จะมีในส่วนของฟีเจอร์ ในส่วนของการลบไฟล์ขยะต่าง ๆ เนี่ยที่ลอยอยู่ตรงนี้ แล้วเราไม่สามารถไปสั่งงานปิดมันได้แบบแต่ก่อนแล้ว ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่ผมมองว่าเขาอาจจะลืมใส่เข้ามา หรือว่าเขาไม่ต้องการใส่อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ผมมองว่าควรจะใส่เข้ามาให้ หรือว่าจะเป็นบั๊กจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะครับผมอย่างเช่นการตั้งค่าบางจุดที่อาจจะตั้งได้ไม่สมบูรณ์ การทำแอป Dark Mode ที่ยังไม่สามารถทำได้ทุกแอป จะทำได้เฉพาะบางแอปที่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ให้เราเพิ่มแอปเข้าไปเลยหรืออะไรเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงจะต้องรอการอัปเดตเพิ่มเติมเข้าเข้าไปนะครับผมในหลาย ๆ จุดรวมถึงการที่ว่ามันยังมีบั๊กในส่วนของการใช้งานทั่วๆไปในส่วนของ เอ็ม ไอ ยู ไอ เช่นในส่วนของการใช้งานไมโครโฟนกับ Discord ตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็น ยู ไอ ที่เป็นภาษาจีนอยู่ ก็คงจะต้องรอการอัปเดตแก้ไขหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าในส่วนของการสรุปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูภาพถ่ายและวิดีโอตัวอย่างจากตัวนี้ที่ผมได้ไปลองถ่ายมานะครับว่าภาพถ่ายและวิดีโอเนี่ยมีคุณภาพที่เป็นยังไงบ้างนะฮะ ทดสอบนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอกล้องหลัง สี่ เค หกสิบ นะครับผมนี่คือความละเอียดสูงสุดที่กล้องหลักของกล้องหลังสามารถถ่ายได้นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าการเก็บรายละเอียด detail เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ลื่นไหลนะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเอ่อทดสอบการโฟกัสดูนะอ่ะอย่างตอนนี้เป็นการโฟกัสแบบกว้างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอ่อยื่นมือขึ้นไปเนาะ นี่ จะเห็นว่าโฟกัสดีมากนะครับ กับ โฟร์ เค หกสิบ ที่แบบเออทำได้ขนาดเนี้ย แล้วการรับเสียงอะไรต่างๆเนี่ยอย่างที่ทุกคนได้ยินเลยนะครับเนี่ยปุ๊บ อาจจะมีวืดๆหน่อยพอเป็นแบบที่ที่มีแสงแบบ over นะครับ แต่ถ้าเป็นสภาพธรรมดาถ่ายรีวิวของบนโต๊ะเงี้ยผมว่าชิลเลยอันนี้เดี๋ยวลองกล้องหน้ากันบ้างนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบวิดีโอกล้องหน้าแบบยืดสุดแขนนะครับผมอันนี้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ นะครับ จะเห็นว่าภาพก็ค่อนข้างจะกว้างดูตรงแถวๆตรง หลอดไฟตรงนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเป็น หกสิบ ภาพมันจะเหมือนแบบแคบลงนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ โอเค อันนี้เป็น หกสิบ แล้วนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าหลอดไฟเนี่ยผมถือเท่าเดิมยืดสุดแขนเท่าเดิมเนี่ยแต่ว่ามันจะโดน crop ซ้ายขวาเข้ามาประมาณหนึ่งนะครับผมทำให้เราเนี่ยจะต้องกะระยะเพิ่มเนาะในส่วนของการที่จะใช้วิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ นะครับ เราก็จะต้องเอ่อเพิ่มระยะแบบยืดเพิ่มมากขึ้นหรือ move มากขึ้นนะครับผมในการที่จะได้ภาพใกล้ๆเดิมนะครับผมก็ลองพิจารณากันดูว่า ภาพที่ crop ลงเล็กน้อยเนี่ยทุกคนโอเคไหมกับวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ และ หกสิบ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการใช้งาน poco F สี่ GT ในจุดที่ผมชอบและไม่ชอบกับตัวนี้นะครับผมระหว่าง สาม อาทิตย์ที่ได้ลองใช้งานเนี่ยต้องบอกว่ามันมีจุดที่ชอบเยอะกว่าจุดที่ไม่ชอบนะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแรกๆเลยที่ผมรู้สึกว่าผมประทับใจกับ poco นะครับผมที่ผมเคยประทับใจมาตั้งแต่ตอน poco F วัน เนี่ยมันเหมือน feel ตอน เอฟ วัน ที่ซื้อมาตอนนั้นเลยนะครับผมก็ถือว่าชอบมากๆครับตัวนี้มีจุดที่ชอบและไม่ชอบเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับผมแต่ว่าก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะสำหรับใครที่ซื้อมาใช้หรืออะไรเงี้ยก็ลองมาพูดคุยกันได้นะผมอย่างที่ผมบอกไปผมมีจุดที่ชอบมากกว่าจุดที่ไม่ชอบนะครับผมแล้วก็โดยรวมเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นดีไซน์ที่เรียกว่าเป็นดีไซน์ที่แบบทั่วๆไปที่มีความหรูประมาณหนึ่งแต่ขาข้างนึงเนี่ยเขาก็ก้าวเข้าไปเป็นเกมมิ่งนะครับผมมีลวดลายบนตัวเครื่องมีในส่วนของไฟสถานะการแจ้งเตือนต่างๆนะครับผมขนาดตอนชาร์จอะไรอย่างเงี้ยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันมีความเป็น gaming phone มากยิ่งขึ้นแต่มันก็ไม่ใช่เกมมิ่งจ๋าขนาดแบบ rov Phone อะไรแบบนั้นนะครับมันยังมีความเป็นมือถือทั่วไปที่เรียกว่าตัวนี้เนี่ยพอมันรวมๆกันแล้วมันเป็นดีไซน์ที่การใช้งานทั่วๆไปเนี่ยมันเหมาะกับทุกๆคนได้อย่างไม่ยากนะครับคนที่ชอบเล่นเกมเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ได้ค่อนข้างดีคนที่ใช้งานทั่วไปเนี่ยก็ได้ใช้ในส่วนของฟีเจอร์แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ วันไหนอยากจะลองเล่นเกม rov กับเพื่อนๆลูกๆหลานๆเนี่ยคุณก็สามารถทำได้ค่อนข้างง่ายและตอบโจทย์มากๆนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมรู้สึกได้กับ poco F สี่ GT เลยในส่วนของ Snap แปด เจน หนึ่งเนี่ยที่ผมไม่ได้พูดถึงไปอย่างที่บอกไปทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันคือ flagship ของ Snapdragon ในปีนี้นะครับผมณเวลานี้นะซึ่งแน่นอนว่ามันก็แรงเร็วที่สุดเท่าที่มันมีอยู่ในตลาดแล้วตัวที่เอาไปใช้เนี่ยเขาก็แรงแบบตัวที่ poco F สี่ GT ตัวนี้ทำได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเลยตัวนี้เนี่ย Snap แปด เจน หนึ่ง เป็นรุ่นที่มีความร้อนค่อนข้างที่จะสูงการที่มี Liquid Cool สามจุดศูนย์ เนี่ยมันช่วยไปได้เยอะนะแต่มันยังไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดในส่วนของการระบายความร้อนมันทำให้การเล่นเกมเนี่ยมีอาการ frame drop หรือว่าอะไรต่างๆเกิดขึ้นได้ค่อนข้างที่จะเร็วไปสักนิดนึงนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังทำได้ดีอยู่ในเกณฑ์ที่ผมค่อนข้างพอใจเช่น rov ผ่านไปแล้ว สามสี่ ตาเนี่ยมันถึงจะรู้สึกถึงความเฟรมลดแล้วก็ความร้อนที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของการเล่นเกมที่มี การกินสเปคที่ค่อนข้างหนักเนี่ยก็อาจจะลดเฟรม drop เฟรมลงมาค่อนข้างเร็วไปหน่อย อันนี้ก็เป็นจุดที่เรียกว่ามันก็คงแก้ไขกันได้ยาก เพราะว่า Snap แปด Gen หนึ่งเนี่ยมันร้อนมากๆจริงๆนะครับผมนั่นก็คือปัญหาของมันเลยสำหรับทุกเครื่องที่ใช้ Snap แปด Gen หนึ่งนะฮะรวมถึงกล้องนะครับผมตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้พูดถึงกล้องแบบจริงๆจังมากนัก เพราะว่ามันเน้นไปที่เกมการใช้งานการชาร์จเร็วอะไรเป็นแบบนั้นมากกว่า แต่กล้องเนี่ยก็ถือว่ามันมี เอ ไอ มี เอช ดี อาร์ ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยอย่างที่ทุกคนได้ดูไปแล้วนะครับ มันมีการใช้งานที่เรียกว่าตอบโจทย์ในส่วนของการถ่ายภาพแบบทั่วๆไป มันเอา macro มาทำเป็น tele อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็น base ที่มือถือ Android ทำแบบนี้กันอยู่แล้วนะครับผม ในส่วนของภาพที่ทำออกมาได้เนี่ย ผมถือว่าทำได้ค่อนข้างผ่านมาตรฐานถึงแม้จะไม่ได้ดีเท่ามือถือ flagship ที่เน้นกล้องจ๋าๆอะไรเงี้ย แต่ในราคาแบบ สองหมื่น อย่างเงี้ย ผมมองว่าตัวนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วนะครับผมในส่วนของ overall spec และการดีไซน์เนี่ย ตัวนี้โดยส่วนตัวผมถือว่า สองหมื่น ถ้าคุณต้องการมือถืองบประมาณนี้เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมเลือกที่จะแนะนำให้กับคนที่ต้องการมือถืองบ สองหมื่น แน่นอนนะครับผม นั่นก็คือสรุปโดยรวมกับ poco F สี่ GT ตัวนี้กับผมเตอร์ TechLifeNow นะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้สิ่งที่ต้องการกลับไปจากคลิปของผมนะครับผมก็หวังว่าจะเจอกันในคลิปหน้านะครับ ฝากกด subscribe กันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปของเรากันนะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนหวังว่าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ